โอเคมาตอบคำถามนี้แล้วกันนะ คือถามมาเยอะมากหลายคนมากก็เลยเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังก่อนว่าการเสริมขนาดมีแบบไหนบ้าง แล้วแบบไหนที่นิยมทำหรือไม่นิยมทำ แบบแรกก็ที่แบบไปชอบฉีดกันมาเลยก็คือใช้แบบ วาสลีน ไขมันปลาวาฬอะไรแบบนี้คือแล้วแต่ จะจินตนาการชื่อได้เนาะพอฉีดมาแล้วก็อาการก็คือจะแบบปวดบวมแดงไหลผิดรูปไหลลงอัณฑะ เออเคยเห็นฮอทดอกไหมเนี่ย เออมันก็จะเป็นแบบเนี้ยคืออย่างเงี้ยมันก็ต้องมาผ่าออกคือตอนฉีดอะฉีดง่ายฉีดกันเองแบบโห แต่เวลา หมอแก้เนี่ยมันยากอืมมันยากใช้เวลา สองสาม เดือนอะกว่าจะแก้เสร็จวิธีแก้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงว่าทำแบบไหนบ้างแต่เอาวันนี้เอาเรื่องเสริมขนาดก่อน แบบที่สองแบบที่ใช้แพทย์ฉีดคือแพทย์จริงๆไม่ใช่แพทย์ในคุกโอเคเนาะแพทย์จริงๆฉีดก็คือฉีดฟิลเลอร์ฉีดได้แต่ว่าทำไมถึงไม่ค่อยนิยมก็คือฟิลเลอร์เนี่ยมันสลายได้ ปีหนึ่งสองปีก็เริ่มสลายแล้วบางทีก็สลายไม่พร้อมกันก็คือจุดหนึ่งยังใหญ่อยู่จุดหนึ่งยังเล็กอยู่ก็เลยแบบเออไม่โอเคข้อที่สองคือมันแพงฟิลเลอร์แท้เนี่ยแพงมากถ้า ฉีดราคาขนาดนี้สู้เสริมไปเลยดีกว่าอันนี้หมอก็จะแนะนำคุณหมอก็จะแนะนำว่าให้เสริมไปเลยอ่าส่วนเสริมมีแบบไหนบ้างแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเสริมวิธีเขาเรียกว่าซิลิโคนแต่ว่าแบบนั้นมันมันไม่นิยมแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้เป็นเนื้อเยื่อเทียมนะคะ คือมันจะเป็นแผ่นยาวๆเนอะ เสริมแล้วเป็นยังไงก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ดู สมมติว่าอันเก่าเท่านี้ อ่า อันใหม่เสริมมาก็จะเป็นอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้ยฉันเขินนะเนี่ย <laughs> คือแผ่นอันเนี้ยมันจะช่วยปรับ ความใหญ่ของเส้นรอบวงนั่นเองก็คือให้มันหนาขึ้นความยาวอาจจะเพิ่มขึ้นได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะ แผ่นตัวนี้ทำมาจากอะไรก็คือเป็นเขาเป็นสารจากธรรมชาติเลยก็คือใกล้เคียงกับเนื้อเยื่อผิวของเราจริงๆพอเราใส่ไปสักพักแล้วเนี่ยมันก็จะจะสมานกับเนื้อคนไข้ก็คือจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะว่าง่ายๆก็คือจะแบบเออธรรมชาติแล้วก็อยู่ได้ถาวรวิธีนี้ก็เลยเป็นที่นิยมเพราะว่าจ่ายเงินครั้งเดียวก็คือโอเคใช้งานไปได้ตลอดแล้วก็ไม่อันตรายนะคะมีความปลอดภัยสูงมากยิ่งทำโดยแพทย์เฉพาะทางแล้วเนี่ยก็ยิ่ง โอเคปลอดภัยแนะนำให้ทำวิธีนี้นะอย่าไปหาฉีดกันเองไม่เอานะ ปวดหัวส่วนความยาวเนี่ย จะเป็นการผ่าตัดอีก step หนึ่งราคาค่อนข้างสูงกว่าแบบนี้แบบนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็คือเพิ่มขนาดโอเคนะแต่ว่าความยาวเนี่ยเดี๋ยวมาอธิบายคลิปหน้าว่าเขาทำกันยังไงวันนี้เอาความกว้างความใหญ่ก่อนโอเคนะอืม วิธีผ่าตัดก็คือจะใส่แผ่นอันเนี้ยเข้าไปในจุดบริเวณที่ขลิบหนังหุ้มปลายพอใส่ไปแล้วก็เย็บเย็บเย็บแผลเล็กนิดเดียวใช้เวลาพักฟื้นไม่นานอันนี้คือก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการรักษาตัวนะคะถึงจะให้ไปมี เพศสัมพันธ์ได้นะก็คือให้แผลมันหายดีก่อนค่อยใช้งานนั่นเองนะการผ่าตัดทำยังไงที่นี่ก็จะวางยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ทำนะคะก็คือคนไข้ต้องงดข้าวงดน้ำ หกถึงแปด ชั่วโมงก่อน ส่วนราคาถ้าเสริมขนาดที่นี่จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทมีค่าตรวจเลือดเพิ่มประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าจะไม่ผิดถ้ามาตรวจที่นี่นะคะสาขาที่นี่ก็มีที่โคราชแล้วก็กรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอจะอยู่สาขาโคราชมากกว่าสามารถคุยได้ที่เพจได้ตลอดสอบถามที่เพจได้ตลอดเลยเดี๋ยวจะ เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปเพจไว้ให้ก็คือทักเข้าไปถามจะมีแอดมินตอบตลอดเลยนะคือใน TikTok บางทีไม่ได้มาตอบครบทุกคนนะเพราะว่าเออมันเยอะมากแล้วตาลายมากเลยโอเคนะคะเดี๋ยวอยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์ไว้เหมือนเดิมนะถ้า คอมเมนต์ไหนน่าสนใจก็เดี๋ยวมาตอบให้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ อย่าไปฉีดนะ